การแสดงผล ผมปรับเป็น ปรับ ATS เป็นสัก 60 ดีกว่าฮะ ผมเลือกความละเอียดเป็นต่ำแล้วกันนะครับ ครับก็สวัสดีผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์การใช้งานตัว Alldocube iPlay 50 นะครับ ผมเคยทำคลิปแกะกล่องไปแล้วนะครับ ไปดูคลิปนั้นได้นะครับ แล้วก็ผมต้องขออภัยด้วยนะที่ผมให้ข้อมูลผิดไปในคลิปนั้นนะครับ ก็คือ เรื่องของฟิล์มนะครับติดหน้าจอนะครับ ตัว Alldocube เนี่ยมันติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแค่ลอกแผ่นกันรอยออกนะครับ มันก็จะมีฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยเลยไม่ต้องไปติดฟิล์มเองนะครับ แล้วก็ฟิล์มที่แถมมานะมันเป็นฟิล์มสำรองนะครับผม ซึ่งผมเข้าใจผิดนะครับ ก็ไปให้ร้านติดให้ แล้วก็ในที่นี้ร้านเขา ก็เผลอไปลอกเอาฟิล์มที่มันติดมาให้ออกนะครับ แต่เขาก็ไม่บอกผม แล้วผมก็ไปกลับไปถามเขาอีกทีเขาบอกว่ามันไม่มีฟิล์มติดมาตั้งแต่แรก ผมก็ไปดูคลิป แกะกล่องของคนอื่นดูนะครับปรากฏว่ามันมีฟิล์มติดมาให้นะครับผม ดังนั้นสรุปก็คือ ไม่ต้องติดฟิล์มเองนะครับผมมันมีฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แค่ลอกแผ่นกันรอย ชั้นแรกนะครับ ออกมันจะมีอยู่2ชั้นนะครับ ให้ลอกแค่ชั้นแรกออกนะครับ บางคนเผลอไปลอก2ชั้นออกนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ แล้วก็ฟิล์มที่มันแถมมาให้เนี่ย ใช้งานไม่ได้นะครับ ลองติดมาแล้วนะครับ มันเป็นฟิล์มที่คุณภาพค่อนข้างต่ำมากนะครับ ไม่ใช่ฟิล์มกระจก นะครับ ไม่ใช่ฟิล์มแบบ hydrogel นะครับ ติดแล้วปุ๊บเนี่ยมันมีอากาศเข้าแล้วก็ไล่อากาศออกยากมากนะครับ ผมมันจะเป็นฟองเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยไปซื้อฟิล์มแบบ hydrogel มาติดนะครับ ก็จะเป็นฟิล์มแบบคุณภาพดีเลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่เนี่ย นะฮะมันจะดีกว่าฟิล์มกระจกนะครับ เวลาตกกระแทกอะไรเงี้ยมันจะไม่แตก โอเคผมซื้อมาเพื่อทำงานอะไรนะครับ ราคา 3,900 บาทเนี่ย คือความตั้งใจผมที่จะซื้อมาก็คือหลักๆ ก็คือเอามาใช้ในการรีโมทไปใช้งานคอมนะครับจากระยะไกลนะครับ ก็เดือนหนึ่งเนี่ยผมจะเดินทางไปต่างจังหวัดเนี่ยไปประมาณสัก 3 วัน 4 วันนะครับ ไปหาลูกนะครับ ประมาณเดือนละครั้งหรือว่า 2 ครั้งนะฮะนั่นก็คือผมมีงานอยู่ที่ออฟฟิศนะครับ ก็อยากจะรีโมทกลับมาทำเนี่ย ผมก็แค่ซื้อแท็บเล็ตตัวนี้นะครับ มาใช้รีโมทมาใช้งาน ในคอมที่ออฟฟิศได้เลยนะครับ แล้วก็ความจริงนะครับ ผมก็มี iPad อยู่แล้ว 1 เครื่องนะครับ เป็น iPad mini 5 นะครับ เพียงแต่ว่ามันติดตั้งแอป AnyDesk ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันรีโมทเข้ามาใช้ Windows ได้ไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ compatible เหมือนเรารีโมทมาใช้งานบน MacBook นะครับ มันใช้งานได้แต่คีย์บอร์ด เวลาใช้เมาส์คลิกมันจะคลิกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองสาธิตในการรีโมทเข้าไปใช้งาน โน้ตบุ๊ก นะครับที่อยู่ในออฟฟิศผมให้ดูนะครับ คือผมมาใช้งานหลักๆแค่นี้เองจริงๆนะครับไม่ได้มาใช้งานที่มันมากนอกเหนือจากนี้นะครับ ผมเชื่อมต่อบลูทูธ แล้วก็ผมก็มีคีย์บอร์ดไร้สายแล้วก็เมาส์ไร้สายอยู่แล้วนะครับมันก็ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ นี่ตอนนี้ผมใช้งานได้แล้วนะครับ เชื่อมต่อรวดเร็วทันใจแล้วก็ผม รีโมทไปแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม เข้าไปแล้วก็ เนี่ยตั้งใส่รหัสผ่านเข้าไป นี่แบบนี้ฮะ ลืมรหัสผ่านตัวเอง นี่ฮะเวลาเข้าไปใช้งาน ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นโน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งนะฮะ เนี่ยเราก็เข้าไปใช้งาน Windows ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าเวลามันขยายหน้าจอก็จะเห็นได้ว่านะครับเป็นแอปเวลาเอามาใช้กับ จอแท็บเล็ตนะครับจอใหญ่ๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็คือมันจะมีแบบ สีข้างบนจางๆนะครับไอ้ข้างล่างเนี่ยสีคมชัดอยู่นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่พอเราปรับให้มันหุบลงมานะครับมันก็จะสีมันก็จะ balance กันอันนี้ผมก็งงอยู่นะครับอาจจะเป็นที่แบบ มันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้สำหรับ จอแท็บเล็ตนะครับผมอาจจะต้องรออัปเดตครั้งต่อไปนะครับ ผมก็เอามาทำงานทั่วไปของผมนะครับในการอาจจะเป็นการเขียนโปรแกรมอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมก็ทำงานด้านเขียนโปรแกรมอยู่นะฮะ เขียนโปรแกรมทำแอปนะครับแอปบนมือถืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็มันก็ตอบสนองได้ดีอยู่พอสมควรนะครับผม มันก็ประมาณแบบพอทำงานได้นะครับเอาไว้แชทคุยลูกค้านะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ ก็ ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การงานหลักๆของผมนะครับที่ใช้อยู่ นะฮะ นี่ มันใช้งานได้สมบูรณ์เลยนะครับผม นี่ฮะ ก็คือเราไม่ต้องไปซื้อคอมอีกเครื่องนึงนะครับเพื่อรีโมทมาใช้งานอีกเครื่องนึงนะครับอาจจะต้องเสียเงิน ถูกสุดอาจจะประมาณสัก 8,000 9,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อซื้อโน้ตบุ๊กอีกเครื่องอีกตัวนึงนะ จ่ายแค่ 3,900 นะครับเราก็สามารถใช้งานนะครับรีโมทมาใช้งานโน้ตบุ๊กของเราได้แล้วนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ผมก็มีคลิปเล่นเกมพวก Call of Duty อยู่นะครับมันสามารถปรับได้แบบสุดแบบลื่นๆเลยนะครับผม แล้วก็พวกเกม Minecraft อะไรต่างๆมันก็เล่นได้นะครับ สามารถต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นได้เลย Creative มันรองรับเมาส์คีย์บอร์ดโดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบ Genshin Impact ให้ดูอีกเกมหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะใช้ตัวแปลงอีกตัวหนึ่ง นะครับเพื่อเล่น เพื่อให้มันรองรับเกมได้หลากหลายนะครับ พอดีผมมีตัวแปลง ขายอยู่นะครับสามารถสั่งซื้อได้นะครับใน Shopee คือเราสามารถเอามาเล่นกับเกมได้ทุกเกมเลยนะครับ อันนี้มันจะเล่นได้เฉพาะ กับเกม Roblox เท่านั้นนะครับเมาส์คีย์บอร์ดแบบนี้นะฮะ เนี่ย กด E คีย์ลัดได้นะฮะ อันนี้ผมเล่นให้ดูคร่าวๆนะ วาง เนี่ย ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคกด ออกจากเกมดีกว่า เกมสำหรับเกม Genshin Impact นะครับจากที่เคยลองเล่นเนี่ยอยากให้เล่นได้ลื่นเนี่ยผมแนะนำให้ปรับต่ำนะครับ ปรับต่ำ FPS สัก 60 ก็พอลื่นๆอยู่ฮะ โอเคเราจะมาทดสอบกับ ตัวแปลงแบบนี้นะครับผม ตอนนี้ผมขายอยู่นะครับเป็นชุด ใครอยากจะมาเล่นใครมีแท็บเล็ตนะครับ รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถ ซื้อ ตัวนี้ไปต่อพ่วงเพิ่มได้นะครับสามารถจะเล่นเกม Call of Duty Free Fire PUBG นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบ Genshin Impact ให้ดูนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับไฟก็จะติดแบบนี้นะครับคีย์บอร์ดที่ผมขายอยู่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะมีสัญลักษณ์บอกด้วยนะครับว่าปุ่มอะไรอะไรนะครับ สำหรับเล่นเกมพวก PUBG Free Fire นะครับผมเราสามารถตั้งค่าให้มันตรงตามนี้ได้นะครับเราสามารถเซตปุ่มได้เองนะครับหรือว่ามันจะให้ตัว คีย์บอร์ดตัวแอปเนี่ยมันเซตให้อัตโนมัตินะมันก็ทำได้นะครับ แล้วก็เมาส์ก็จะเป็นแบบ RGB นะครับสลับสีแบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วก็มีตัวแปลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เราจะมันต้องเล่นผ่านแอปตรงนี้นะ ปึ๊บแล้วก็เราลองเข้าเกม Genshin Impact ครับก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวดูการตั้งค่าก่อน การแสดงผล ผมปรับเป็น ปรับ FPS เป็นสัก60ดีกว่า ผมเลือกความละเอียดเป็นต่ำแล้วกันนะครับ มันเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ จะใช้ธนูยิง โอ้โห โหดมาก มันลอยอยู่บนฟ้าต้องใช้ธนูยิง ก็ประมาณนี้แล้วกัน เปลี่ยนเป็น2 3ก็เลยดูประมาณนี้เลเวลมันต่างกันเยอะ นี่ก็ ลื่นอยู่ ปรับเป็นต่ำเนี่ยจะโอเคเลยนะครับผม เล่นเกมได้ทุกเกมเลยนะครับ ตัวแปลงตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเอามาใช้งานนะครับผม